ได้จากลองโป๊กโป๊กโป๊กก่อนไปจัง
ทางข้าวหรือ เกินห้า มันประมาณห้าโลครับ
อือหือเหลืองทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมอึ่งอึ่งโกกครับ
อืม
ไข่ล้วนๆสองร้อย
นะนี่ไข่ล้วนๆนี่ก็ประมาณโลสองร้อยนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อือหือ แล้วทำยังไงกินฮะเนี่ย
ไปต้ม ที่ต้มที่เหลือก็จะไปตากแห้งไปลูกกินที่กรุงเทพค่ะ
อืมก็คือ จะไว้ต้มกิน
ค่ะ
ที่เหลือก็
ตากแดดตากย่างไปลูกที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
จะทำข้าวอย่างเร็วๆครับ สัมภาษณ์อยู่นะ
ใกล้จะได้สองโลสามโลกันบ่ ก็ครบสองสามตัวนี่ก็ครบ
นี่ประมาณกี่โลครับ
ห้าโลครับ สี่ห้าตัว มันถอนเออเออมันตอนครบ มันกินลาบ่แก
มันเป็นอื่นมันก็ไปตากแดดนะ
กินลาบ่
เป็นหยังน้ำบ่ทันกินได้แห้งดี
เหรอวันเนี้ย นี่นี่พอกลับมือแต่ไม่ได้ต้องกลับวันอาทิตย์อะ ผมผมผมถอนผมนะ
อันนี้เป็น เขียดแห้งใช่ไหมฮะเขียดเดียวเขียดเดียดเดียว
เขียดแห้งค่ะเพราะว่ามันติดโควิด
อืม
ได้มาเราก็ต้องทำไปกิน มันไปไหนไม่ได้ ติดโควิด
ก็คือไม่ต้องออกไปตลาดซื้อข้าว
ค่ะไม่ต้องออกตลาด
อืม
หากินเองทำไปกินเอง
กบขายโลเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นกบพื้นบ้านเรา กบตามทุ่งนา
อืม กบได้เยอะไหมครับกบ
กบได้เยอะอยู่ค่ะ ประมาณสามสี่โลนี่แหละ
อืมส่วนเขียดนะครับได้ประมาณกี่โล
นี่นี่ถุงนี่ดิตรงไหนเก็บไว้
เขียดก็ได้ประมาณสี่ห้าโลค่ะ
อืมครับ
ยังไม่หมดทุกถุงถุงนี้ก็กลายเป็นเจ็ดแปดโลแล้วกบอ่ะ